बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। घबराए जब मन अनमोल, हृदय हो के डावाडोल।
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัส สะ ธรรมจาริสุขังเสติ ก็เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาพบกันอีกครั้ง กับรายการธรรมะทั่วไป ดังที่ได้ค้างไว้เมื่อครั้งก่อน วันนี้ จะได้ อธิบายขยายความเรื่องของธรรมะ ธรรมะคืออะไร ท่านทั้งหลาย อาจจะ เคยสงสัย อาจจะเคยได้ยิน อาจจะเคยได้ฟัง แต่ยังไม่เข้าใจ หรือยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริง ว่าธรรมะคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ แล้วเราจะทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้อย่างไร ดังนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนปฏิบัติ ก็คือคำว่าธรรมะ ธรรมะที่มีมอม้าสองตัวกับธรรมคำว่าธรรมะที่มีรอเรือสองตัว ธรรมะที่มีมอม้าสองตัวหมายถึงว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนคำว่าธรรมะที่มีรอเรือ สองตัวนั้น หมายถึงธรรมชาตินะก็เลยแยกออกเป็นสองคำ นะ ที่พระ นะท่านเทศแล้วก็เถียงสู้โยมไม่ได้ โยมเขาว่าธรรมะ ที่มีมอม้าสองตัวสองตัวนั้น คือธรรมชาติ เดี๋ยวนี้นิยมสอนกันว่าธรรมะคือธรรมชาติ แล้วพระก็พูดผิดโยมจะเข้าใจว่าถูก ฆราวาสพูดถูกโยมจะเข้าใจว่าพูดผิด ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจคำว่าธรรมะกันก่อนนะ ธรรมะ ที่เป็นภาษาบาลี คือมีมอม้าสองตัวนะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนธรรมะ นะที่มีรอเรือสองตัว มาจากคำสันสกฤตนะ เขียนเป็นภาษาสันสกฤตว่า ธัมมะ นะ ทอทงรอเรือสองตัวแล้วก็มอม้าสระอะอ่านว่าธัมมะ เป็นคำของพราหมณ์ฮินดูมีความหมายว่าสิ่งยึดเหนี่ยวโลกและจักรวาล สมัยนี้เขียนธรรมะแบบรอเรือหันรอหันกันทั้งนั้น ธรรมะแบบรอหันเป็นคำสันสกฤต นะ ธรรมะแบบมีมอม้าสองตัวเป็นคำบาลี คำบาลีเป็นของพระพุทธเจ้าใช้ คำสันสกฤตเป็นของพราหมณ์ ฮินดูใช้ แต่น่าเสียดายเราเอาคำสอนหรือว่าคำสันสกฤตมาเป็นภาษาไทย แล้วก็เอาคำสันสกฤตมาแปลเป็นบาลี เปลี่ยนบาลีเป็นคำสันสกฤตเยอะแยะไปหมด เช่นคำว่าธรรมะธัมโมธัมมันจะ มีมอม้าสองตัวทั้งนั้น พอแปลธรรมะที่มีมอม้าสองตัว มาเป็นภาษาไทยกลายเป็นธรรมะที่มีมอม้าตัวเดียว มีรอเรือสองตัวทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ พระอยากจะทำหนังสือส่งหน่วยงานราชการใช้คำว่าธรรมะแบบบาลี เขาตีกลับมาบอกว่าใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้อง ก็ต้องยอมเพราะว่าถูกของเรากับถูกของเขานั้นไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยยึดหลักเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม แต่หลิ่วมากๆก็เป็นก็แย่เหมือนกันนะ แย่จนไม่รู้ว่าจะถูก ว่าถูกนั้นคืออะไรไม่รู้ว่าผิดนั้นคืออะไร ฉะนั้นแล้วนี่พระอยากจะให้เราได้อารมณ์ที่ดีเห็นธรรมะ ที่มีมอม้าสองตัว เราคิดถึงใครล่ะ ก็คิดถึงพระพุทธเจ้า เพราะว่าธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ต้องมีมอม้าสองตัว เพราะว่าม้าที่เจ้าชายสิทธัตถะขี่ เป็นม้ากันทกะ ซึ่งเป็นม้าที่มีกำลังมาก เป็นม้ายกกำลังสอง พอตรัสรู้แล้วธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงต้องมีมอม้าสองตัว อันนี้ไม่มีในตำราเขียนไว้นะคิดไปเอง แต่ตามที่ได้ ศึกษาพุทธประวัติเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะ สรุปแล้วว่า ธรรมะที่มีมอม้าสองตัวแปลว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนธรรมะที่มีรอเรือสองตัวแปลว่าธรรมชาติ ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย ได้ทำความเข้าใจแล้วก็แยกนะ ธรรมะนะ สองคำนี้นะ แยกออกนะ ดังนั้นเราจึงต้องยึดภาษาบาลีเป็นหลัก ไม่ใช่ยึดภาษาไทยเป็นหลัก เพราะว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลี นะไม่ได้ใช้ภาษาไทยอย่างเรา ในเมื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นบาลี เราก็ต้องรู้เรื่องที่มาของคำแต่ละคำ ว่า บาลีเขียนยังไง แล้วจะมาเป็นภาษาไทยถ้าไม่มีคำอื่นก็ต้องเขียนทับศัพท์ลงไปเลยนะ เมื่อเรารู้จักว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะแปลว่าอะไรนั้นเรียบร้อย การปฏิบัติธรรมะ แปลว่าอะไร ปฏิบัติธรรมะแปลว่าอะไร รู้จักธรรมะแล้วก็ต้องรู้จักคำว่าปฏิบัติ บาลีว่าปฏิปัติ แปลว่าทำตาม ธรรมะแปลว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นปฏิบัติธรรมะจึงหมายถึงทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร เราก็ต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างนั้น นะ นี่คือปฏิบัติธรรมะ แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่า เราต้องทำตาม ที่พระพุทธเจ้าตรัส ทีนี้เรามารู้เรื่องวิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนา เราท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยิน มันคืออะไร คำว่าวิปัสสนา มาจากคำว่าวิบวกปัสสนา วิหมายถึงแจ้งหมายถึงชัดเจนปัสสนาหมายถึงรู้ว่าเป็นรูปรู้ว่าเป็นนาม วิปัสสนาจึงหมายถึงรู้แจ้งรู้ชัดว่าเป็นรูปเป็นนามรู้ชัดว่าเป็นรูปอะไร เป็นนามอะไร ทำวิปัสสนาไม่ได้เห็นเลขเห็นหวย ไม่ได้ทำให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่คนที่ทำวิปัสสนาคนแรกทั้งราชสมบัตินะ ทิ้งราชสมบัติทิ้งเวียงวังอะไรทิ้งได้ทิ้งหมดไม่เอาเลย แล้วก็มาได้สัมมาสัมโพธิญาณนั่นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมะนี่ก็ต้องทิ้งกันเหมือนกัน นะ มาเรียนรู้ให้ได้ความเข้าใจ เมื่อเรียนรู้ได้ความเข้าใจแล้ว ก็ฝึกปฏิบัติ เมื่อฝึกปฏิบัติวางใจได้ถูกต้องแล้ว ก็เอาความรู้ ถูกต้องนั้นไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ หรือบางทีไปในที่ที่สอนไม่ตรงเราก็เอาของเราไปทำ ในที่ของเขาก็ได้ แต่มันก็ รำคาญนะ เราทำอย่างหนึ่งเขาสอนอย่างหนึ่งมันไม่ตรงกัน นะ ฉะนั้นวิปัสสนา นะ หมายถึงว่ารู้แจ้งเห็นชัดว่าเป็นรูปเป็นนามนะ ฉะนั้นแล้ววิปัสสนาฉบับของพระพุทธเจ้า ที่ว่าเป็นฉบับของพระพุทธเจ้า หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า พระพุทธเจ้านี่เป็นผู้แสดงไว้เป็นครั้งแรก ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสุตนะ แสดงกับใครนะแสดงกับปัญจวัคคีย์ห้าท่าน นี่คือต้นฉบับของวิปัสสนา แต่ตำราเขาไม่เรียกไม่ได้เรียกว่าวิปัสสนาเขาเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเรียกตามสันสกฤต ถ้าถ้าเราเรียกตามภาษาบาลีก็เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตะ นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปปจิเตนะ นะเสวิตัพพา ซึ่งแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้ ปัมพชิต ไม่ควรเสพ ตั้งคำถามว่า ที่สุดสองอย่างคืออะไร ปัพพชิตคืออะไร ไม่ควรเสพหมายความว่าอย่างไร ที่สุดสองอย่างคือ การทำตนให้พัวพันอยู่ในกามหนึ่ง การทำตนให้พัวพันอยู่ในกามหนึ่ง การทรมานตนให้ได้รับความลำบากแก่ตนหนึ่ง ปัพพชิตคือ ผู้ออกจากเรือน เพราะเห็นภัยจากการเกิดการตาย พระพุทธเจ้าเรียกปัญจวัคคีย์ว่าปัพพชิตทั้งทั้งที่ยังไม่ได้บวช ปัพพชิเตนะนะเสวิตพา นี่ ประการที่สามไม่ควรเสพ หมายความว่า ไม่เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้อง ไม่ไปมาหาสู่ นั่นก็คือ กามสุขัลลิกานุโยโค การพัวพันในกาม และอัตตกิลมถานุโยโค การทรมานตนให้ได้รับความลำบาก ประการต่อมาไม่ควรตำให้พ้นไอให้พัวพันอยู่ในกามเพราะเหตุไร เพราะ กามทั้งหลายเป็นของเลว เพราะกามทั้งหลายเป็นของชาวบ้าน เพราะกามทั้งหลายเป็นของผู้ครองเรือน เพราะกามทั้งหลายเป็นของคนมีกิเลสหนา เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่ประเสริฐ ทำให้ติดอยู่ในสังสารวัฏ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่มีประโยชน์ ในขันธ์ปรมัตถประโยชน์ แต่มีประโยชน์แค่ทิฏฐธรรมิกะกัตถประโยชน์ คือ ประโยชน์ในปัจจุบัน และสัมปรายิกทัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอากามมาทำกุศล เรียกว่ากามาวจรกุศล และการทรมานตนให้เกิดความทุกข์ ก็ไม่ประเสริฐ ไม่มีประโยชน์ พ้นทุกข์ไม่ได้ ฉะนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์มุ่งปรมัตถประโยชน์ วิชาวิปัสสนาเป็นเรื่องของประโยชน์ขั้นสูงสุด พระพุทธเจ้าจึงยกย่อง การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไร เพราะว่าผ่านประสบการณ์มาแล้ว ว่าสังสารวัฏนี้ยาวนัก สุดที่จะประมาณได้ ความเวียนว่ายตายเกิดนั้นไม่ใช่แค่ชาติสองชาติแต่ เป็นอนันตอสงไขย ในพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ภิกขุสามสิบรูป เรื่องของสังสารวัฏยาวหาที่สุดไม่ได้ แล้วพระพุทธเจ้าก็สรุปว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่สัตว์ทั้งหลายที่เราได้เห็นนั้นล้วนแต่เราได้เกิดมาแล้วทั้งนั้น โอ้โหท่านทั้งหลาย คำคำนี้มันมีความหมายมาก หมู่สัตว์ทั้งหลายที่เราได้เห็นล้วนแต่เราได้เกิดมาแล้วทั้งนั้น เพราะสังสารวัฏนี้ยาวนานยิ่งนัก สิ่งใดไม่เคยเกิดสิ่งนั้นจะไม่เคยเห็น เราลองทบทวนดูสิครับว่า เราเคยเห็นอะไรบ้าง มดปลวกหมูหมากาไก่ ทุกอย่างที่เราเคยพบเคยเห็นมา เมื่อคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ทำให้เราสลดใจว่าชีวิตของเราเคยเกิดมาแล้ว ท่านทั้งหลายจะเชื่อไหมว่า นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เหตุที่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะว่า พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลก นอกจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคุณอันประเสริฐที่ทำให้เราเชื่อ พระพุทธเจ้าเข้าถึงบริสุทธิคุณ หมดจดจากกิเลสน่าเชื่อถือ เป็นผู้มีปัญญารู้แจ้งโลกรู้แจ้งในอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้ามีคุณอันประเสริฐประการที่สาม ก็คือมีพระมหากรุณาธิคุณ สงสารต่อหมู่สัตว์ที่ต้องเวียนว่ายตายเวียนเกิดเวียนตาย เกิดไม่รู้จักจบสิ้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้รู้แจ้งทางรอดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว จึงได้แสดงธรรมะเอาไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้แจ้งความเป็นไปของชีวิต ที่ยังติดอยู่ในสังสารวัฏนี้ นี่คือหลักที่เราน้อมใจเชื่อพระพุทธเจ้า ดังนั้นจะทำบุญก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ผลของบุญ เช่นว่าการให้ทานก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่นึกอยากจะให้ทาน แต่ว่าเอาสุราไปใส่บาตรแบบนี้ ก็ไม่ได้บุญ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้ว่าถวายเหล้าถวายสุราแก่พระได้บุญ ดังนั้นหลักในการทำบุญถ้าไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้ผลของบุญ ต้องเชื่อฟัง และกระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงจะได้ผลของบุญ นี้ก็คือหลักการปฏิบัติธรรมะ ที่ได้ บรรยายอธิบายขยายเนื้อความมา ก็คงจะสมควรแก่เวลา ก็ขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้